สวัสดียามเช้าครับพี่น้องตอนนี้หกโมง สี่สิบนาทีครับ หกโมงสี่สิบนาที อ่ามาดูเจ้าชาญนะครับจะรักษา อาการป่วยของ สองแม่นะครับ น้องบัว บัวงามกับบัวทองนะครับนะเตรียมยาเรียบร้อยแล้วครับ เช้ามาหน้าที่ของหมอชาญครับหมอชาญก็จะเตรียมยา อ่าไปรักษา ควายที่ป่วยด้วยโรคคอบวมนะครับพี่น้อง วันนี้ เป็นวันที่สองนะที่จะให้ยา อาอาการของแม่บัวทองตอนนี้ ดีขึ้นนะครับดีขึ้น ดีขึ้นอย่างมากเลยครับ ดีขึ้นอย่างมากเลย <coughs> ส่วนน้องบัวงาม นะเดี๋ยวดูก่อนว่า บัวงามอาการเป็นยังไงบัวงาม บัวงามจ๋า อ่า ยังมีน้ำใสๆหยดจากปากอยู่นะครับยังมีน้ำใสๆหยดจากปาก โอ้หยดเยอะด้วย เนี่ย ยังมีน้ำใสๆหยดจากปากตอนเช้า เอาขาเอาเอาเกี่ยวเขาด้วยแต่เชือกเขามัดเขาอยู่ไหน โอเค ต้องมัดเขาชนแผงเลยอย่าไปชนต้นเสา อ่า เดี๋ยวเราไปดูทางน้องกันเนี่ยยาอยู่ที่นี่นะ มาเอายาไปก่อน รับยาไปตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ในรังไก่ก็ได้ ไปดูเด็กๆกันครับ น้องยกอ่านี่น้องพลอยน้องพลอยแข็งแรงมาก น้องพลอยแข็งแรงครับยกครับ ยก ยก อ่ามุกโนนครับโนน สงกรานต์กับแจมแจ๋วนะครับสงกรานต์กับแจมแจ๋ว อ่า มาดู คนป่วยกัน น้องปินน้องปินก็โอเคกินฟางอยู่นะครับ น้องออมบุญสวัสดีจ้าออมบุญนั่นแหละมีการเหล่ตามอง อย่างออมบุญแข็งแรงแล้วไปดูแม่เหลืองแม่เหลืองยังปวดท้องอยู่นะครับเนี่ย แม่เหลืองยังกัดกรามกรอดกรอดอยู่ อ่า ไม่มี นานๆกัดทีเนาะ คุณเพนเป็นไงบ้างลูก แม่เหลืองน่าจะยังปวดมดลูกอยู่นะครับเห็นเดินยกหางเอ่อยืนยกหาง เดี๋ยว เย็นนี้นะครับเย็นนี้จะล้างมดลูกซ้ำให้อีกที เดี๋ยวเดี๋ยวจะฉีดยาให้อีกสัก ชุดหนึ่งนะครับฉีดยาแก้ปวดให้ อ่า อาการจะจะจะอึนะครับจะขี้ไม่ผิดปกติอะไร เด็กสองตัวนั้นก็เล่นกันอยู่ไม่ปกตินะครับ ไม่ผิดปกติ เดี๋ยวไปดูทางหัวนั้นก่อนผมเดินมานี่ก่อนนะครับ อ่าโน้นชาญฉีดยาแล้วนะครับ หมอชาญฉีดยาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยกี่เข็ม อ่าเข็มแรกอยู่นะครับ อ่าเข็มที่สอง นั่นเลย อย่า ต่อต้านนะดู อ่า ฉีดยายากนะสำหรับ คุณพินนี้เอ้ยไม่ใช่ บัวงามนี่ไม่ธรรมดา ฉีดยายากมาก มัดเชือกหย่อนด้วยนะ เชือกคลายหมดแล้ว มัดยังไงอย่างนั้นนะ เออมัดเชือกหลุดหมดเลย ยิ่งทำงานยิ่ง อ้าว นี่ทางนี้ก็ ไม่มีปัญหานะ ยก ยก ทำไมยกยืนซึมทำไมยกยืนเฉยๆจาน ปล่อยแล้วมาจับเจ้าหยกหน่อยดิ ยังเป็นควายเด็กนะครับเรายังดูอาการไม่ออกไม่ออก อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจ้ะ <laughs> ยืนเล่นอยู่ไอ้หมอนี่ ป้าเรียกทำไมไม่หันมาด่วนๆเนี่ยเล่นตัว หยกเอ้ย เออเป็นไงลูกนะ มุกเป็นไงบ้าง อ่าไปดูทางนี้กันครับ เดี๋ยวดูเจ้าชาญฉีดยาแม่บัวทอง จะฉีดสามวันนะพี่น้องช่วงนี้จะฉีดสามวัน อ่า เป็นยังไงไอ้หนู ถุงทอง ทำไมร้องหาอะไรลูก ชาญ เอาประหลอดมาวัดไข้ถุงทองให้หน่อยดิ ทำไมถุงทองมีน้ำลายยืด ทำไมมีน้ำลายยืดลูก ติดเชื้อจากลูกสาวเหรอ ยายเรียกหาใครลูก หายาย ยายเรียกหาใคร ก็ลูกชายก็ยืนอยู่ข้างหลังนั่นไง มาดูทาง น้ำเพชรต่อครับ วันนี้เราเอาฝุ่นข้าวโพดให้กินหน่อยนะ ดูน้ำเพชรเป็นยังไงลูกน้ำเพชรเป็นไงจ๊ะ ใกล้จะคลอดหรือยังน้ำเพชร โอ้ยหลอกป้า ตลอดเลยนะเรา เอาจิ๋มก็บวม เราไม่รู้ว่าเขาผสมเมื่อไหร่ยังไง พี่หมอพี่ขาวเป็นไงครับ พี่ขาวสบายดี อ่ะสภาพสุขภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับวันนี้ เหตุการณ์ปกติ เหตุการณ์ปกติเดี๋ยวขอวัดไข้ ขอวัดไข้ถุงทองสักทีนะครับสักครั้งหนึ่ง ถุงทองดูน้ำลายยืดยืด อ่าอาจจะเป็นเพราะอากาศหรือเปล่าเช้านี้อากาศสบายพี่น้อง ยี่สิบห้าองศานะครับยี่สิบห้าองศา อากาศเย็นสบาย อ่าไก่ก็สุขภาพแข็งแรง <laughs> จะเชื่อวัดถุงทองให้หน่อย ประหลอดหักใช่ไหมอ๋อประหลอดอันดีอยู่ อันหักเดี๋ยวให้เจ๊เอามาเพิ่ม อันนี้มันจะวัดยากกว่าอันอันโน้นไหมหรือไงเรื่องนี้ใช้ง่ายกว่า
เหมือนกัน
อันนี้ง่ายกว่าใช่ไหม
นี่แข็งเหมือนกันนะ
ฮะ
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกัน อ่าอ่ารูปหล่อ เย็นนี้ฉีดยาพยาธิชุดใหญ่ พวกเด็กๆดีกว่า เดี๋ยวให้เจ๊ยามอ่ะ สามสิบเจ็ดจุดหกโอเคเหตุการณ์ปกติไป มาฉีดยา ถุงเอ่อแม่ออมแม่บัว ทองเลย อ่าบัวทอง ฉีดยาหน่อยนะลูกนะ พรุ่งนี้ก็จะปล่อยแล้วครับพี่น้อง พรุ่งนี้จะปล่อย ออกไปทุ่งละ พรุ่งนี้ฉีดยาเข็มที่สุดท้ายแล้วก็ปล่อยแล้วครับ เออวัดไข้ดูสักหน่อยไหม วัดไข้ตัวนี้นะตัวโน้นวัดยาก ประเมินเหตุการณ์แล้วตัวโน้นน่าจะ มันยังสดชื่นมากอยู่ <coughs> วัดแม่บัวทองหน่อยเพราะแม่บัวทองท้องแก่มาก เดือนนี้ เอ่ออีกเดือนอีกเดือนกว่าๆเราจะ คลอดแล้วนะครับธันวาเนี่ยบัวทองกำหนดคลอดธันวา น่าจะหมดฝนแล้วนะพี่น้องนะ นครนายกน่าจะหมดฝนแล้วละครับ เช้าวันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยครับชาญบอกชาญบอกโอ้โหหนาวพอได้ครับอาจารย์ <laughs> ชาญไม่ชอบอากาศหนาว อากาศหนาวนี่อาจารย์จะนอนตื่นยากมาก เช้ามาอาจารย์บอกว่าโอ้หนาวพอได้อาจารย์หนาวพอได้ ผมยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะยังสบายสบาย นอนเปิดพัดลมชิวๆเลย เอ้า ยืนปิดไปแล้ว ไม่ไม่ต้องมัดอ่ะ มัดไปโน่นเลย
หอมแบบ
ฮะ
หอมแบบ
ไม่ใช่ มัดกับราวรั้วตัวโน้นได้ <coughs> เดี๋ยวก็ต้องแก้อ๋อมันไม่ต้องแก้ด้วยไม่เป็นไรเอามัดเลยก็ได้ แล้วเมื่อวานไม่เห็นประคองอ่ะ
ทำประตูไว้
วันนี้ขอรายงานอาการพี่น้องนะครับรายงานอาการพี่น้องว่า <coughs> สุขภาพสัตว์ทุกตัว ยังปกติอยู่นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดี นิมิตหมายที่ดีว่าเช้านี้ไม่มีอาการป่วยเพิ่ม เมื่อวานตอนกลางคืนนั่งคุยกับอาจารย์อาจารย์บอกว่าเช้านี้ ตัวไหนจะป่วยอีกเนาะอาจารย์ อาจารย์ไม่อยากจะให้ป่วยนะครับไม่ใช่ว่ามันอยากจะให้ป่วยอาจารย์บอกว่าไม่อยากให้ป่วยเลย เอ่อป่วยมาก็ต้องฉีดยา อาจารย์ใจหายนะอาจารย์ควายมันเสียชีวิตไปสองตัวนี่ เอ่อน่าเสียเลยนะ เมื่อวานอาจารย์บอกทำไมมันตายง่ายอย่างนี้อาจารย์ เออมันยังเด็กน้อยเนาะอาจารย์ยังไม่เคยผ่าน การเสียชีวิตของสัตว์เลี้ยง เพิ่งมาอยู่ได้ปีนึงเต็มพอดีนะอาจารย์เข้ามาอยู่ เดือนอะไรวะตุลาใช่ไหมอาจารย์ ฮะ เดือนตุลา อาจารย์มาอยู่ได้ยังไม่ครบปีพี่น้องเพราะอาจารย์ออกไปขายไอติมอยู่เดือนกว่า ใกล้ครบปีแล้ว ตอนมาอยู่ใหม่ๆก็ยังตัวน้อยๆอยู่ตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นเยอะ มันกินเยอะครับอาจารย์กินเยอะ กินไข่กินไข่วันละหกลูก ตัวกินไข่เนี่ย ดีไม่เอาไปกินในน้ำดีนะผมมีแม่ไก่ลองสู้กับอาจารย์ไข่วันหนึ่งยี่สิบกว่าฟอง เลย สู้ได้ถ้าไม่งั้น เสร็จเลยนะ นั่นแหละพันกับเหล็กนั่นเลย พันเหล็กประตูนั่นแหละ อ่ะคงไม่มีอะไรต้องดูนะครับเพราะว่าการฉีดยาก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะผมจะมันจะล่วงเลยเวลาพี่น้องไปนาน เอาละครับโอเควันนี้สรุปให้นะครับพี่น้องว่าอาการป่วยของ น้องๆควายของผมของลูกๆผม วันนี้ยังไม่มีป่วยเพิ่มนะครับเป็นปกติอยู่ ก็ขอให้อากาศมันแห้ง ขึ้นเร็วๆนะครับอากาศแห้งเร็วๆแล้วไม่มีฝนมา ก็ถ้า ถ้าถ้าไม่มีฝนมานี่จะเบาใจได้เยอะนะครับเบาใจได้เยอะแต่ถ้าฝนตกๆนี่ก็ ยังยังเครียดอยู่นะพี่น้อง มันโรคคอบวมนี่มัน มันมันมากับความชื้นนะมันมากับความชื้น แต่ถ้าอากาศแห้งๆฝนไม่ตกอย่างนี้ ผมก็จะไม่ค่อยเครียดเท่าแหละครับจะไม่ค่อยเครียดจะสบายใจได้ โอเคครับพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลืมไปครับเมื่อกี้จะให้พี่น้องดูการวัดไข้ของแม่บัวทองนะครับนี่ เจ้าชาญวัดไข้อยู่นะฮะ เมื่อกี้ลืมนะครับตัดภาพไปซะก่อนเดี๋ยวจะตัดต่อพี่น้องดู
สามเจ็ดจุดหก
ฮะ
สามเจ็ดจุดหก
สามเจ็ดจุดหก มันก็ปกติเลยนะเนี่ย อ่ะดังนั้นฉีดยา เข็มหนึ่งอีกชุดหนึ่งพอนะฮะ แสดงว่า ก็ต้องฉีดนะครับยาก็ต้องฉีดเพราะว่าฆ่าเชื้อไว้ก่อน ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อไว้ก่อนนะฮะ ยังไงเราจะไปเสี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเขาท้องนะครับเขาท้อง ในเมื่อมีภาวะ ติดเชื้อกับลูกเนี่ยแม่ยังไงก็ติดเมื่อวานมีอาการเห็นได้ชัด มีอาการไออาการจามนะครับ อาการจามอาการไอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยเขาด้วยการใช้ยาเข้าไปฆ่าเชื้อ เพื่อปลอดภัยไว้ก่อนนะพี่น้องปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าเขาท้องถ้าปล่อยไปก็จะเหมือนแม่เหลืองเนาะ อ่าปล่อยไปก็จะเหมือนแม่เหลืองไม่เอาแล้วครับ ตอนนี้ ยอมฉีดยาดีกว่านะยอมทรมานใจดีกว่า อ่ายอมให้ลูกๆเจ็บเจ็บตัวนิดนึงยังดีกว่าเราไปให้เขาแท้งลูกเนาะ อ่า นี่ครับ อืมเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะ ว่าผมวัดไข้แล้วลืมบอกพี่น้องเฉยๆครับ